หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดจากแฟนบอลของทีมเราอย่างทางโคดี้กักโปดาวยิงทีมชาติฮอลแลนด์ เมื่อเขาทำประตูไปได้เพียงแค่14 ลูกในการแข่งขันฤดูกาลนี้และในจำนวนดังกล่าวนั้นเองก็เป็นการยิงประตูในเกมพรีเมียร์ลีกได้เพียงแค่6 ประตูเท่านั้น นั่นจึงทำให้ตัวของเขาเองถูกตั้งคำถามในเรื่องของความเฉียบคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการจบสกอร์แต่ล่าสุดทางเยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็ได้ใช้โอกาสระหว่างที่เขากำลังอยู่ในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางอัตแลนตาสำหรับการแข่งขันในศึกยูโรปาลีกคืนวันนี้ออกมาปกป้องลูกทีมของเขาและเจ้าตัวก็มีความเชื่อมั่นอีกด้วยว่าในอีกไม่นานตัวของทางดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้จะสามารถเรียกคืนความมั่นใจของตัวเขาเองกลับมาได้ สำหรับโคดี้กักโปนะเหรอก็อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วก่อนหน้านี้นั่นแหละว่าเขาเป็นนักเตะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทีมของเราเลยนะครอปตอบคำถามของนักข่าวว่าถูกยิงคำถามตรงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของทางดาวยิงดัชแมน เขาถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาในเกมกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและเขาก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากในการเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย มันมีบางช่วงที่ผมมีปัญหาในแผงมิดฟิลด์เมื่อเราไม่มีคนให้ใช้งานดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องถอยเอาเขาลงมาช่วยในแดนกลางผลลัพธ์ที่ออกมามันไม่ work และผมก็คิดว่ามันจะเป็นไปได้แต่เขาก็ไม่ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมทีมอย่างที่ควรจะเป็นเมื่อถูกจับลงไปเล่นในตำแหน่งนั้น อย่างไรก็ตามเมื่อเราให้เขากลับมายืนในแดนหน้าแบบที่เขาถนัดเขาก็สามารถลงเล่นระหว่างลายได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเขาสามารถแสดงความเป็นตัวตนของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่แล้วเมื่อมันเป็นเช่นนั้นมันจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาสู่แนวทางที่ถูกต้องอย่างที่มันควรจะเป็นอีกครั้ง มาฟังบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปถึงลูกทีมของเขาคนนี้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขาเองกันบ้างดีกว่า หลังจากทางนายใหญ่ชาวเยอรมันได้ออกมาประกาศล่วงหน้าให้แฟนบอลของลิเวอร์พูลทั้งหลายและรวมถึงสาธารณชนได้รับทราบโดยทั่วกันไปแล้วตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วว่าเขาตัดสินใจกำลังจะวางมือจากการคุมทีมลิเวอร์พูลของเราหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ แม้ว่าเจ้าตัวเองจะยังคงเหลือสัญญาผูกมัดเขาไปจนกระทั่งยาวถึงช่วงซัมเมอร์ของปี 2026 ในถิ่นแอนฟิลด์ก็ตามที ทั้งนี้ตัวของครอปเองก็ได้ให้เหตุผลในช่วงเวลานั้นว่าเขารู้สึกหมดแรงที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปและเจ้าตัวเองก็ได้ย้ำจุดยืนของเขามาโดยตลอดอีกเช่นเดียวกันว่าหลังจากที่เขาอำลายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ไปแล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะพักเบรกจากการคุมทีมไปสักระยะเพื่อกลับมาใช้เวลากับครอบครัวของเขาและ recharge พลังงานให้กับตัวของเขาเองในช่วงเวลาดังกล่าว ล่าสุดนักข่าวก็ได้เอาประเด็นเหล่านี้ย้อนกลับมาถามถึงจุดยืนของครอปว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือไม่อย่างไรกันในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและเขามีแผนการต่อไปในอนาคตสำหรับเส้นทางอาชีพของเขาข้างหน้าอย่างไรกันบ้าง นอกจากนี้มันยังมีการสอบถามด้วยว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นเขากลับมาคุมทีมที่ข้างสนามในอนาคตอันใกล้หรือไม่ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ให้คำตอบกลับมาแบบชัดเจนเลยว่าเขายังคงไม่เปลี่ยนใจกับสิ่งที่เขาได้ประกาศให้ทุกคนรับทราบกันไปแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ ในตอนนี้ตัวของผมเองยังไม่ได้มีแผนการใดๆเกี่ยวกับเส้นทางอาชีพของผมต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับกล่าวหลังจากถูกผู้สื่อข่าวจากทางโกเว็บไซต์ลูกหนังระดับโลกถามจี้ ผมยังไม่ได้คิดถึงเรื่องการกลับมาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมบางทีเอาไว้พวกคุณค่อยกลับมาถามผมใหม่ในอีก1 ปีข้างหน้านะแต่มันยังไม่ใช่ในช่วงเวลานี้ หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตข้างหน้าของทางเยอร์เกนคล็อปกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวในปัจจุบันสำหรับทีมของเราเองกันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์ในการแข่งขันฤดูกาลนี้หลังจากประเดิมแชมป์แรกกับถ้วยคาราบาวคัพไปแล้วขณะที่ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเองก็มีแต้มเท่ากับทางจ่าฝูงอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลโดยเป็นรองเพียงแค่เรื่องของประตูได้เสียเท่านั้นและเราก็ยังมีคะแนนนำหน้าทางแชมป์เก่าอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่1คะแนนด้วยกัน ขณะที่การแข่งขันอีกรายการอย่างศึกยูโรปาลีกทีมของเราก็สามารถที่จะกรุยทางผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศมาได้แล้วและกำลังเตรียมตัวที่จะลงสนามในเกมการแข่งขันรอบ8ทีมสุดท้ายนัดแรกเจอกับทางอัตแลนตาที่สนามแอนฟิลด์รังเหย้าของทีมเราในคืนวันนี้ นั่นทำให้ล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราได้ทำแบบจำลองเพื่อทำนายผลการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในเกมนี้และผลปรากฏว่าคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลที่ออกมาเรายังคงจะยึดระบบการเล่นแบบ 4-3-3 ตามถนัดเหมือนเดิม โดยผู้รักษาประตูจะเป็นทางคีวินคิเลเฮอร์ในด่านมือ2ได้ลงเฝ้าเสาแนวรับ 4 คนประกอบไปด้วยครอนอร์แบดลีย์อิบราฮิมาโคนาเต้เวอร์กิลฟานไดและแอนดรูโรเบอร์สัน แผงมิดฟิลด์3คนจะมีการปรับทัพเล็กน้อยให้อเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ ฮาวิเอลเลียตและเคอร์ติส โจนเป็น3ประสานร่วมกัน ส่วนในแดนหน้าก็จะมีทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โคดี้ กักโป และดาวิน นูนเยส ร่วมกันไล่ล่าตาข่ายให้กับทีมของเรา ในแบบจำลองดังกล่าวผลปรากฏว่าเป็นลิเวอร์พูลที่คว้าชัยชนะมาได้อย่างไม่ยากเย็นนัก 3-0 ซึ่งหากผลการแข่งขันเป็นไปตามนั้นจริง มันก็จะทำให้ทีมของเรากุมความได้เปรียบมหาศาลก่อนทริปบุกไปเยือนทางอตาลันตาในเกมเลกที่ 2 ที่ประเทศอิตาลีต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับทางวิกเตอร์เกียวเคเรสหัวหอกตัวเทพของทางสปอร์ติ้งลิสบอนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เขาเพิ่งย้ายจากทางโคเวนทรีซิตี้มาอยู่กับทางสปอร์ติ้งเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยสนนราคา 20 ล้านยูโร ก่อนจะระเบิดฟอร์มเทพกดไปแล้วถึง 36 ประตูจากการลงสนาม 42 นัดในการแข่งขันทุกรายการให้กับทางสปอร์ติ้งช่วยให้พวกเขารั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางลีกโปรตุเกส ทว่าล่าสุดหลังจากที่รูเบน อาโมริมนายใหญ่ไฟแรงของพวกเขากำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายมาคุมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าหากคานเคตินคายาเอเย่นส่วนตัวของเกียวเคเรสก็ออกมาเปรยเป็นในแล้วว่านักเตะในความดูแลของเขาพร้อมที่จะย้ายตามเจ้านายไปสู่สโมสรใหม่เพราะสาเหตุหลักที่ทำให้ตัวของดาวยิงวัย 25 ปีเลือกมาเล่นให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนก็เป็นเพราะมีกุนซือที่ชื่อทางอาโมริมนั่นเองและหากเขาไม่ได้อยู่คุมทีมต่อไปตัวของนักเตะเองก็ไม่มีความคิดที่จะอยู่ค้าแข่งที่นี่ต่อเช่นเดียวกัน มันไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยนะที่รูเบน อาโมริมกำลังตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักเรื่องการจะย้ายไปคุมทีมลิเวอร์พูลเคตินคายากล่าว ผมมองว่านั่นเป็นเรื่องที่ปกติมากๆนั่นเป็นเพราะว่างานที่เขาได้ทำเอาไว้ที่นี่ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นมันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขามีคุณภาพในระดับสูงมากขนาดไหนนั่นคือสิ่งที่สโมสรยักษ์ใหญ่ต่างก็มองหา ใช่เลยมันอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับทางวิกเตอร์เกียวเคเรสที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปถ้าทางรูเบน อาโมริมตัดสินใจย้ายออกจากสปอร์ติ้งลิสบอนไปเพราะเขาย้ายมาที่นี่ก็เพราะตัวของอาโมริม ตั้งแต่วันแรกที่ผมมีโอกาสได้เจอกับเขาผมก็บอกกับรูเบนเลยว่านี่คือเด็กหนุ่มของผมและการที่ผมเลือกมาที่นี่มันก็เป็นเพราะว่ามีคุณเป็นผู้จัดการทีม ไหนๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ที่รูเบน อาโมริมจะย้ายมาคุมทัพหงส์แดงของเราในการแข่งขันฤดูกาลหน้ากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมย์จะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ เมื่อทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราได้ทำการวิเคราะห์ต่อเนื่องเลยว่าหากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นจริงรูปร่างหน้าตาของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลใหม่จะออกมาเป็นเช่นไรเพราะรูปแบบการเล่นมันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนหลังจากทางเยอร์เก้นคล็อปมักจะใช้แผนการเล่นแบบ 4-3-3 แต่สำหรับในรายของอาโมริมแล้วเขานิยมการเล่นแบบปักหลังตัวกลาง 3 คนและใช้ระบบการเล่นแบบ 3-4-3 เป็นหลัก นั่นทำให้ตามการวิเคราะห์ของทางลิเวอร์พูลเอ็กโค line up 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลหน้าจะออกมาเป็นดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตูเป็นอาริสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งลงเฝ้าเสาแนวรับ 3 คนจะมีจอเรลคอนซาอิบราฮิมาโคนาเต้และเวอร์กิลฟานได ส่วนวิงแบ็กทางฝั่งขวาจะเป็นหน้าที่ของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนทางฝั่งซ้ายก็เป็นแอนดรูโรเบอร์สันรับผิดชอบ คู่มิดฟิลด์ตัวกลางจะเป็นทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลส่วน3ประสานแดนหน้าก็จะมาครบทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวินนูนเยสและหลุยส์ดีอาร์สโดยอาจจะมีทางวิกเตอร์เกียวเคเรสที่หากเขาย้ายตามมาอยู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราจะเป็นตัวสอดแทรกในแนวรุก แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ